Trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines. C'est la plus bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง SAKURA Channel อีกแล้ว เย้ๆฮู้ๆวันนี้นะคะ เราจะมาทำละครสั้น FC เรื่อง ฉันขายเยลลี่ลูกกระตาปลอมนะคะ ก็ตอนเดียวจบจ้าไปดูกันเลย ฉันสั่ง เยลลี่ลูกกระตาประมาณ ห้าพัน บาท นี่นะ ส่งไวมากๆ สั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้ โอ้โห ส่งเร็วมาก แล้วก็ดูสิ เยลลี่ลูกกระตาของฉันน่ะ เป็นของ เป็นของปลอม เพราะว่าของปลอมมันถูกกว่าของของจริง ถ้าของจริงอ่ะ ฉันไม่กล้าซื้อหรอกนะ เพราะแพงมากๆ ฉันก็เลยสั่งของปลอมมาแทน แต่ไม่เป็นไรหรอก กินกินไปเถอะ มันก็เยลลี่เหมือนกันนั่นแหละ ไปเปิดร้านขายดีกว่า โอ้โห เยลลี่ลูกกระตา โห เยลลี่ลูกตาของเรา ดูสิ เยลลี่ลูกตาไหมคะ เยลลี่ลูกตาไหมคะ อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ของปลอม เฮ้ย ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เยลลี่ลูกกระตาไหมคะ เยลลี่ลูกตาไหมคะ ได้ค่ะว่ามีเยลลี่ลูกกระตา ร้านเยลลี่ลูกตามาเปิดใหม่ ไปซื้อดีกว่า อยากกินอยู่พอดีเลย โอ้ เยลลี่ลูกตา ไปซื้อเลย ไปซื้อเลย เอาเยลลี่ลูกกระตาหน่อยค่ะ โอ้ยเยลลี่ลูกกระตาของฉันนั่นแหละ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ เอากี่ลูกจ๊ะ ลูกละเอิ่มสิบบาทจ้า โห ของแท้เหรอจ๊ะ งั้นหนูเอาสักสองลูกก็ได้ค่ะ สองลูกก็ยี่สิบบาทจ้า เดี๋ยวเอาให้นะคะ รอแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะเงิน ขอบคุณที่มาซื้อเยลลี่ลูกตาร้านเรานะคะ ก็มาซื้อบ่อยๆนะคะ เพราะว่าร้านเรารับประกันของแท้ค่ะ โอ้ยได้เงินมาแล้วได้เงินมาแล้ว กลับบ้านและได้เยลลี่ลูกกระตามากินและกลับบ้านไปกินดีกว่า ที่รักฉันซื้อเยลลี่ลูกตามาที่เขาฮิตฮิตกันน่ะ กินเปล่า ไม่อ่ะผมกลัวมันเป็นของปลอมอ่ะโอ้ยของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้าฉันถามแม่ค้าดูแล้วกินไหมกินไหมอร่อยจุกอร่อยนะเดี๋ยวฉันกินคนเดียวเนี่ย กินไหมกินไหม โอ้ไม่กินอ่ะ กินไปเถอะเธออ่ะ โอเค ถ้าฉันขายเยลลี่ลูกกระตายนะฉันก็จะรวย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  อุ้ยรวยรวยรวยแค่เยลลี่ลูกกระตาคนก็มาซื้อทั้งเมืองแล้วโอ้โหขายดีแน่เรา เยลลี่ลูกตาไหมคะลูกละสิบบาทจ้าอร่อยอร่อยจ้า นี่จ้าเยลลี่ลูกกระตาไหมจ้าอร่อยอร่อยจ้า วิน้องพี่ได้ยินเยลลี่ลูกกระตาไปซื้อไหม ถ้ามีขายอ่ะก็มีแต่ไกลๆอันเนี้ยใกล้มากไปซื้อกัน วูเยลลี่ลูกตาไหมคะ แล้วก็สิบบาท วิน้องถูกมากเลยสิบบาทอะ เยลลี่ลูกตาหน่อยครับสิบบาทใช่ไหมครับลูกละสิบบาท ใช่ไหมครับ ใช่จ้าหนูหนูถูกมากเลยนะซื้อเลยอันละสิบบาทเองปกติเขาขายลูกยี่สิบร้านเจนะทั้งของแท้ทั้งอร่อยทั้งยี่สิบทั้งสิบบาทเลยซื้อเลยซื้อเลยแล้วก็ถ้าหนูซื้อเสร็จนะบอกให้เพื่อนๆพวกหนูมาอุดหนุนร้านเจหน่อยเจจะได้รวย โอ้ งั้นผมเอาเอิม สองลูกครับให้ผมกับน้องครับพอดีมีเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทครับ โอ้ไม่เป็นไรจ้าสองลูกก็สองลูก ขอบคุณจ้าคราวหน้ามาซื้อใหม่นะจ๊ะมามาซื้อบ่อยๆเลยเพราะร้านเจของแท้ ครับเดี๋ยวผมจะมาซื้อบ่อยๆเลยนะคะเพราะถ้าร้านเจอร่อยอ่ะ ปะน้องกลับบ้านกัน นี่ไงไงไงได้เยลลี่ลูกกระตามากินแล้ว ก็ได้เงินก็ได้เงินจากการขายเยลลี่ลูกกระตาของปลอมฉันนี่แหละแต่มีใครได้ยินไหมเนี่ย แต่ก็ดีนะคนมาซื้อเยอะๆฉันจะได้รวย อุ๊ย ลูกค้ามาแล้ว เอาเยลลี่ลูกกระตาหน่อยค่ะ เอาเยลลี่ลูกกระตาหน่อยค่ะ จ้าเอากี่ลูกจ้าลูกละสิบบาท ของแท้นะจ๊ะ อ๋อ หนูเอาเยลลี่ลูกกระตา สามลูกค่ะ สามลูกก็จะอ่ะเดี๋ยวเจ๊ใส่ถุงให้นะ สามสิบบาทใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่มาซื้อร้านเจนะจ๊ะ ค่ะ หนูไปแล้วนะคะ จ้า บ๊ายบาย อ้าววิ่งไปเร็วจัง สงสัยคงรีบมั้ง ได้เงินแล้วฮู้ฮู้ขายดิบขายดีอะไรขนาดนี้กับอีกแค่เยลลี่ลูกกระตาเนี่ยเฮ้ย จะขายดีขายดี เฮ้ยวันที่สองและที่ฉันขายเยลลี่ลูกกระตา แกะกล่องเยลลี่ลูกกระตาดีกว่า นี่ ไปจัดร้านดีกว่า โอเค ครบเรียบร้อย ขายเลยดีกว่า วันนี้ลูกค้าน่าจะเยอะกว่าเมื่อวานนะ อืม เยลลี่ลูกตาไหมคะ อร่อยอร่อยค่ะ เยลลี่ลูกตาไหมคะ อร่อยอร่อยค่ะ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกละสิบบาทเองนะคะ ซื้อไหมคะ เยลลี่ลูกตาค่ะ เป็นยังไงบ้างครับที่รัก อ้วกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วยังไม่หายเลย หนู ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะที่รัก พอดีเมื่อวานฉันกินเยลลี่ลูกกระตา ก็เข้าห้องน้ำประมาณสิบครั้ง นอนก็ไม่หลับ ตื่นเช้ามาก็อ้วกแตกเลยค่ะ นี่นะ มันเป็นเพราะเยลลี่ลูกกระตาแน่เลย สงสัยน่าจะเป็นของปลอมค่ะที่รัก วิต้องไปเอาเรื่องเขาเลยนะที่รัก ใครเป็นคนขายเยลลี่ลูกกระตาให้แฟนผมเนี่ย โหปะไปหาหมอก่อนไหม ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยังพอไหว ดีนะผมไม่กินเข้าไปอ่ะ อันตรายต่อสุขภาพของปลอมเหรอ ผมจะไป ผมจะไป พูดให้ ว่าทำไมเอาของปลอมมาขายให้ ลูกค้าแบบนี้ ร้านนั้นใช่ไหมลูกกระตา ใช่ค่ะร้านนี้แหละฉันซื้อแล้วเขาบอกว่าของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขายของถูกด้วย นี่คุณอะไรคะซื้อเยลลี่ลูกกระตาใช่ไหมจ๊ะอ่ะอ่ะเอากี่ลูกเอากี่ลูกเดี๋ยวเจ๊ใส่ถุงให้ผมไม่เอา ทำไมต้องพูดเสียงดังใส่ฉันด้วยไม่ซื้อก็ออกไป ผมไม่ได้จะมาซื้อซะหน่อยผมแค่จะมาถามว่าคุณขายของปลอมให้แฟนผมได้ไงแฟนผมกินเข้าไป เมื่อคืนน่ะก็เข้าห้องน้ำไปประมาณเท่าไหร่นะ ไปประมาณเกือบห้าหกครั้งเลยอ่ะมากกว่านั้นก็ไม่รู้อ่ะฉันเข้าห้องน้ำแบบ หลายครั้งมากเลย นี่เธอกินอะไรไปหรือเปล่าอย่ามาโทษเยลลี่ลูกกระตาของฉันนะ นี่เมื่อเช้าฉันก็อ้วกนะคะอ้วกเยอะมากด้วยอ้วกหลายครั้งเลย วายไม่ใช่ของฉันหรอกค่ะของฉันร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะของแท้ เฮ้ยก็บอกแล้วไงว่าแฟนผมกินแค่ของคุณ เยลลี่ลูกกระตาของคุณมันของปลอม ผมจะแจ้งจับคุณข้อหาขายของปลอมให้ลูกค้า นี่รู้ไหม ถ้ามาเป็นของปลอมและของไม่มีออยให้ลูกค้ากินเนี่ยลูกค้าเป็นอะไรขึ้นมาเธอจะรับผิดชอบไหมฮะ ว้ายมันไม่ใช่ของฉันหรอกค่ะของฉันของแท้ไปกินอะไรมาหรือเปล่าเธอแพ้อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เธอมาแพ้อันนั้นอันนี้หรือเปล่าเธอไม่ต้องมาโทษเยลลี่ลูกตาฉันเลยไม่จริงอ่ะแฟนผมแฟนผมไม่ค่อยแพ้อะไร ก็เพราะเยลลี่ลูกกระตาของเธอนั่นแหละฉันจะแจ้งจับ นี่มากล่าวหาฉันแบบนี้ไม่ได้นะ มากล่าวหาฉันแบบนี้ไม่ถูกนะ ของฉันมันของแท้ ฉันขายมา สองวันแล้ว นี่เธอแค่เป็นรายแรกนะยังไม่มีใครมาพูดเลยของปลอมอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ พี่คะไหวไหมคะเห็นเข้าห้องน้ำตั้งแต่เช้าแล้วอะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ โอ้ยพี่ไม่รู้อ่ะพี่อ่ะเข้าห้องน้ำตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เมื่อคืนน่ะพี่อ่ะกินลูกเยลลี่ลูกตาไปตื่นเช้ามาพี่ก็เข้าห้องน้ำไม่หยุดเลยปวดท้องหนักมากหรือว่าจะเป็นเพราะเยลลี่ลูกตาคะพี่ น่าจะใช่นะน้องเฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่ปวดท้องหนักมากเลยอ่ะนี่เรากินของถูกๆแล้วก็ของปลอมๆไปได้ยังไงเนี่ยน้องนี่มันของปลอมเยลลี่ลูกกระตาของปลอม น้องพี่กินเข้าไปได้ไงพี่ปวดท้องมากเลยอ่ะ พี่คะ เดี๋ยว อย่างนี้มันเรื่องใหญ่แล้วนะคะแม่ค้าขายของปลอมให้เด็กเนี่ย เฮ้ย น้องปะเดี๋ยวพี่ ไป เดี๋ยวพี่จะไปต่อว่าแม่ค้าให้ว่าขายของปลอมให้ลูกค้า อืมกล้าดียังไงขายของปลอมให้เด็ก อืมเห็นว่าเป็นเด็กก็จะขายของปลอมให้เหรอ ขายของถูกให้ด้วยอืมฉันเข้าห้องน้ำฉันท้องเสียฉันปวดท้อง นี่มันเป็นเพราะเยลลี่ลูกกระตาแน่เลยน้อง แม่ค้าครับผมปวดท้องหนักมากเพราะเยลลี่ลูกกระตาแม่ค้านั่นแหละครับ ตอนกลางคืนผมกินเยลลี่ลูกกระตาของแม่ค้าไปอ่ะผมอ่ะนอนไม่หลับแล้วก็ตื่นเช้ามาผมก็ท้องเสียหนักมากมาก ใช่ค่ะพี่หนูท้องเสียหนักมากเพราะเยลลี่ลูกกระตาแม่ค้าแหละค่ะ ตายและตายและไม่ใช่ของฉันไหมเนี่ยเธอไปกินอะไรมาหรือเปล่านี่คุณเด็กก็พูดซะขนาดนี้แล้วอ่ะมันก็ควรจะเป็นเยลลี่ลูกกระตาของคุณนั่นแหละ ฮะ ผมแจ้งตำรวจไว้เรียบร้อยแล้วนะคุณ อะไรฉันผิดเหรอ คุณผิดนั่นแหละ เดี๋ยวตำรวจก็จะมาจับคุณเข้าคุกข้อหาขายของปลอมให้ลูกค้า ฉันไม่อยากโดนจับนะเอาฉันเข้าคุกทำไมเนี่ยไม่เธอฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคุณตำรวจคะฉันน่ะไม่ได้ขายของปลอมหรอกฉันขายของแท้ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเฮ้ยคุณตำรวจอย่าจับฉันเข้าคุกสิคะ ปล่อยฉันออกไปค่ะคุณตำรวจฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะฉันแค่ขายลูกกระตาของแท้ค่ะ พวกนั้นมันกินอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็มากล่าวหาฉันผิดผิดถูกถูกแบบนี้อะ ไม่รู้ว่ากินอะไรมาก่อนหรือเปล่า นี่ คุณ คุณขายของปลอมให้ลูกค้าไม่ได้นะลูกค้าท้องเสียกันหมดทุกคนเลยอะคุณนี่ไม่ดีเลย คุณเป็นแม่ค้าแบบนี้ คุณเป็นแม่ค้าที่ขายของปลอมให้ลูกค้าลูกค้ากินเข้าไปท้องเสียหนักมากและคุณยังกล้าเอาของถูกมาขายให้ลูกค้าอีกนี่คุณ ทำไมคุณเห็นแก่ตัวแบบนี้ แต่ว่าฉันเอาของแท้นะคะ นี่คุณ มันเป็นของไม่มีออยนะ แต่ทำไมต้องจับ แต่ทำไมต้องจับฉันเข้าคุกด้วยล่ะคะ ฉันไม่ได้ผิดนะคะ นี่ พูดซะขนาดนี้คุณก็ผิดแล้ว จากที่ฉันฟังคน จากที่ฉันฟังลูกค้าที่ซื้อของจากร้านคุณน่ะ เขาบอกว่าปวดท้องหนักมาก ถึงขั้น อ้วกแตก ท้องเสียไปเลยตำรวจอย่าเพิ่งไปค่ะ คุณตำรวจฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ เอาฉันออกไปก่อนค่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะโอ้ยถูกจับเราโอ้ไม่น่าเอาของปลอมมาขายเลย ไม่น่าเอาของไม่มีออยมาขายเลยถูกจับเลยเรา พวกขายเยลลี่ลูกกระตาปลอมอ่ะก็ต้องถูกจับนั่นแหละคุณ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้น FC เรื่องฉันขายเยลลี่ลูกตาปลอมนะคะ ก็ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง SAKURA CHANNEL ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็เจอกันในคลิปขับ ก็เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ก็บ๊ายบาย